เฮ้ยโอเคครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสวัสดีเกม Roblox มาคิงเลซี่ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งได้มาเจอเซิร์ฟหนึ่งที่เขาตีเจ้าทะเลอยู่ ซึ่งก็ ด่วนๆเลยครับ เรามาดูการตีเจ้าทะเลกันเลย ตีไม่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 เอาไม่ โอ้ยเจ็บจัง เจ้าทะเลเขามีความแข็งแกร่งอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า อือหือ ตีช้า เดินช้าเลยครับเนี่ย โอ้โหตีเจ็บมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เขาตีเจ็บจังเลย โอ้เลือดเหลือหนึ่งหมื่นแล้วครับ เราต้อง รีบแปลงร่างเป็นคนแล้วก็รีบหนีเลยครับด่วนๆครับ <sighs> อู้อุ้ย เกือบตายท่านผู้ชม นั่นไงตายแล้วเนี่ย ต้องรีบไปครับ ต้องรีบไปอีกรอบนึงต้องรีบบินไปเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ใช้ผลฟีนิกซ์เนาะก็ต้องรีบไปครับ ต้องขออนุญาตใช้ผลแสงเนาะโอเคครับท่านผู้ชมครับ เราขออนุญาตใช้ ผลแสงเลยนะครับ เพื่อให้ความมันเร็วขึ้นนิดหน่อยครับ โอเคโอเคโอเค ถามว่าผลฟีนิกซ์ก็ไปได้ไหมไปได้ครับ แต่ว่ามันค่อนข้างช้าเนาะก็แบบว่าพอดีสมมติว่าถ้าเขาตีกันเสร็จแล้วเราจะตีเสร็จไม่ทันอะนะ ขออภัยสำหรับการพูดเร็วว่าหล่นครับ ตีเจ้าทะเลตัวที่ห้าของของชีวิตครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่เคยตีเจ้าทะเลมาก่อนเลยนะพูดจริง ตั้งแต่ Blox Fruits ทุกเกมที่เป็นพีซอะทุกเกมที่มันเป็นทำทำได้ต้นแบบมาจากวันพีซอะผมไม่เคยตีเจ้าทะเลเลยนะครับ นี่คือตัวที่ห้าของชีวิต แล้วก็ตีตัวที่ห้าในคิงพีซอย่างเดียวเลยด้วยครับ ไม่เคยตีที่อื่นนะ ก็คือแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ไม่เคยตีนอกเหนือจากนั้น ต้องโหเขาต้องตีกันดุเดือดจัง ขออภัยสำหรับเสียงช็อตนิดหน่อยนะแล้วก็มีเสียงพัดลมเข้าโอเค ว่าช่วงนี้ร้อนก็เลยเปิดพัดลม ไม่ได้เปิดแอร์ครับ โอเค บินเลย ค่อนข้างไกลเลยแหละอยู่ไกลจากก่อเกิดมาก ถ้าใครไม่มีผลในการบินอย่างเช่นสมมติใครได้ผลไดโนเสาร์เนี่ยก็คือ มีโอกาสอยู่ครับ ใช้เรือแต่ว่าก็จะใช้เรือเดินทางไกลมากแหละครับ โอเค ไปต่อ ไป ไป เราไม่เห็นแม้แต่เงาเลยเพราะว่าอยู่ไกลค่อนข้างไกลนะครับ โอเค เรามาถึงแล้ว ไหนเอ่ยไอ้เจ้าทะเลหน้าตูด ได้เวลาตายของแกแล้ว อุ้ย โชคดีนะครับเนี่ย มีคนขับเรือมา ถ้าถามว่ามีคนขับเรือมาดีไหมก็ดีมากครับเพราะว่า ถ้าเราโดนตีเราสามารถได้ครับ โอเค เราก็แบบอยู่บนเรือแล้วเราก็ตีเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อะไรของผมเนี่ยอะไรของผมเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นไม่เล่น จริงจังนะครับเนี่ยโอเค ถ้าเลตายแล้วเราไปเอาของกันเลย เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมครับผมจะตาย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 เฮ้ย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  โอ้เกือบตายเนี่ย แม่งเอ้ย ทรยศจัง เดี๋ยวเราขับเรือไปเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของผมแล้วกันนะครับ ขออภัยครับพอดี ยังออก skill ของผลแสงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยว กระจกแสงตรงนี้น่าจะได้ เกาะไม่จมนะขอร้องขอร้องเกาะอย่าเพิ่งจมอย่าเพิ่งจมอย่าเพิ่งจม ไอ้บ้าเอ้ยยังไม่ได้เก็บของเลย โอ้ยของของ ไม่กินเร็วเร็วเร็ว ได้ห้าวันนี้โอเคก็ยังถือว่าดีครับท่านผู้ชมครับไปแล้ว เดี๋ยวเกาะจะจมเอา ดูเรือกันครับเมื่อกี้เราได้ผลอะไรมาผลม่วงครับโอ้ผลม่วงผลอะไร อ๋อผลกราวิตี้เนาะ ทำผลตื่นได้ทำผลตื่นได้แต่ว่า ก็ยังไม่มีความจำเป็น บุยบุย ไป ไปกัน โอเค กลับโลกกันครับ โอเค เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมท่านผู้ชมครับ เจ้าทะเล ตั้งคลิปว่าเจ้าทะเลตัวแรกของชีวิตครับ ไม่ใช่เจ้าทะเลตัวแรกของชีวิต โอ้ย โอเคกลับไปใช้ผล ฟินิกเหมือนเดิมครับ ฟินิกฟินิกโฟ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 นิกผมรู้นะเขาทำอะไรต่อ แม่ชมเดาก็คงจะรู้ใช่ไหมครับ ผมรู้นะผมก็คิดเหมือนผม เขาจะไปตีไคโดต่อฮะ คือไอ้พวกนี้คือฟาร์มเยอะ แต่ ได้เวลาสุ่มผล อันนี้ ปึ้งปึ้ง แล้วก็จะได้ common นั่นไง ไม่เคยออก legend ให้ผม common common rare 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 แล้วก็ออกอันนั่นน่ะ เนี่ยมันไม่เคยออก legend ให้ สุ่มมาเป็น สุ่มมาห้าสิบกว่ามณีไม่เคยออก ออกแต่อะไรออกแต่ common ออกมาทำบ้าอะไร บ้าเลย โอ้ ดูแล เอ้า นี่คือกะจะไม่ให้ผลอะไรเลยใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ผลแรกครับ ผลอะไร ผลยีราฟ เอามาทำอะไร ผลกรรม เชื่อผม นั่นไง ผลกรรม อืม เกียร์สาม พิเศษ ปุ้ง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  ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย นี่ผลอะไรผลทราย เออ ไอ้บ้าเอ้ย เจริญพรละ นี่ผลอะไรผลยีราฟเหมือนเดิม นี่ผลอะไรผลระเบิด ไม่ใช่ผลระเบิดดิ ผลหมาป่า เออ เอามาทำอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายครับ